นะคะ <laughs> ข้าวมันเป็ดไหนกองเชียร์ข้าวมันเป็ดอยู่ตรงไหนคะ นี่มีป้ายไฟด้วยโอ้โห พร้อมหรือยังขอเสียงอีกทีหนึ่ง โอเคค่ะถ้าพร้อมแล้วขอเสียงปรบมือให้กับข้าวมันเป็ดค่ะ
โอ้ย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  โอ้ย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  ใครมีมะกรูดมาแลกมะนาวใครมีลูกสาวมาแลกลูกเคยเอาฝากเอาไว้ลูกเคยก็มันเป็น ใครมีมะกรูดมาแลกมะนาวใครมีลูกสาวมาแลกลูกเคยเอาฝากเอาไว้ลูกเคยก็มันเป็น สวัสดีค่ะพวกเราวงข้าวมันเป็ดค่ะ ขอโทษที่ฉันเอง ไม่อาจเป็นเหมือนเดิม อย่างที่เธอต้องการ Oh baby แค่เพื่อนเท่านั้น พยายามเข้าใจ แต่ทำไมในใจของฉันยังสั่น Oh baby เธอคงไม่รู้ว่าเพื่อนจากคนนี้ภายในใจนั้นข้างใน เธอเป็นไปแล้วเปลี่ยนไปเป็นรั ก รักจนหมดหัวใจ รักเพียงแต่เธอ ขอเพียงให้เธอได้รู้ไม่มีอีกแล้วเพื่อนที่เธอไว้ใจ เหลือเพียงแต่คนคนหนึ่งที่เก็บซ่อนความรักไว้ไม่ไหว ถ้าเธอไม่คิดอะไรอย่างนั้น ก็แค่ทำว่าฉันไม่เคยพูดไป ฉันคงไม่รู้ตัว ไม่ได้ทันระวัง อยากให้เธอเข้าใจ Oh baby สัญญาจากนี้ไป หากว่ายังต้องเจอ จะไม่ทำให้เธอนั้นต้องรำคาญ Oh baby เธอคงไม่รู้ว่าใครสักคนนี้ภายในใจนั้นข้างใน ใจมันเป็นแล้วเปลี่ยนไปเป็นรัก รักจนหมดหัวใจ รักเพียงแต่เธอ ขอเพียงให้เธอได้รู้ไม่มีอีกแล้วเพื่อนที่เธอไว้ใจ เหลือเพียงแต่คนคนหนึ่งที่เก็บซ่อนความรักไว้ไม่ไหว ถ้าเธอไม่คิดอะไรอย่างนั้น ขอแค่ทำว่าฉันไม่เคยพูดไป เปลี่ยนไปเป็นรัก รักจนหมดหัวใจ รักเพียงแต่เธอ ขอเพียงให้เธอได้รู้ไม่มีอีกแล้วเพื่อนที่เธอไว้ใจ เหลือเพียงแต่คนคนหนึ่งที่เก็บซ่อนความรักไว้ไม่ไหว ถ้าเธอไม่คิดอะไรอย่างนั้น แค่สักครั้งที่ฉันได้ บอกเธอว่ารัก รักจนหมดหัวใจ รักเพียงแต่เธอ ขอเพียงให้เธอ ได้รู้ไม่มีอีกแล้วเรื่องที่เธอไว้ใจ เหลือเพียงแต่คนคนหนึ่งที่เก็บซ่อนความรักไว้ไม่ไหว ถ้าเธอไม่คิดอะไรจะเป็น ก็แค่ทำว่าฉันไม่เคยพูดไป ก็เธอจะมีเราคงไม่ช้ำใจ เพราะจริงอย่างไรเธอคงไม่ทำมา สิ่งที่เหลือทิ้งไว้ก็แค่น้ำตาที่เธอฝากกับฉันไว้ก็เกินพอ ก็คงได้รู้แล้วว่าเธอไม่จริงใจเราไม่มีความหมายถ้าเธอไม่มีน้ำใจไปจากฉันย้ายได้โดยไม่มีร่ำลาก็คงได้รู้แล้วว่าเธอไม่เคยลืมเธอยังมีเยื่อใย กับคนที่เธอเคยชื่นใครแต่เขาเคยทำร้ายเธอคนที่ทนเจ็บ แต่ฉันจะมีเราคงไม่ช้ำใจ เพราะจริงไรเธอคงไม่กลับมา สิ่งที่เหลือทิ้งไว้ก็แค่น้ำตาที่เธอฝากกับฉันไว้ก็เกินพอ ก็คงได้รู้แล้วว่าเธอไม่จริงใจเราไม่มีความหมายถ้าเธอไม่มีน้ำใจไปจากฉันย้ายได้โดยไม่มีร่ำลาก็คงได้รู้แล้วว่าเธอไม่เคยลืมเธอยังมีเยื่อใย กับคนที่เธอเคยชื่นใครแต่เขาเคยทำร้ายเธอคนที่ทนเจ็บช้ำคือเรา ก็คงได้รู้แล้วว่าเธอไม่จริงใจเราไม่มีความหมายถ้าเธอไม่มีน้ำใจ ไปจากฉันง่ายได้โดยไม่มีร่ำลา ก็คงได้รู้แล้วว่าเธอไม่เคยลืมเธอยังมีเยื่อใย กับคนที่เธอเคยชิดใกล้และเขาเคยทำร้ายเธอคนที่ทนเจ็บช้ำก็คงได้รู้แล้วว่าเธอไม่จริงใจเราไม่มีความหมายแต่เธอไม่มีน้ำใจไปจากฉันง่ายได้โดยไม่มีร่ำลา คงได้รู้แล้วว่าเธอไม่เคยลืมเธอยังมีเยื่อใย กับคนที่เธอเคยชิดใกล้แต่เขาเคยทำร้ายเธอคนที่ทนเจ็บช้ำคือเรา หากลืมฉันได้ไม่ลำบากเธอก็ควรจะจากฉันไป ส่วนตัวฉันพอเข้าใจ คนที่เป็นอดีตเธอก็ยังไม่ลืม เธอนั้นยังมีใจกับเขา ฉันทำทุกอย่างให้เธอลืมเรื่องเก่า แต่มันไม่มีประโยชน์อะไร แล้วเมื่อวันหนึ่งเขาจะกลับเข้ามา ฉันก็รู้ว่าเธอรู้สึกเช่ ไร แม้ไม่ต้องบอกก็พอที่จะเข้าใจ ในแววตาที่เธอมันบอกอย่างนั้น มาแค่นี้ฉันก็รู้ว่าจะต้องลงเอยอย่างไรไม่ต้องรอให้จบเกมฉันก็พร้อมจะยอมตัดใจ หากลืมฉันได้ไม่ลำบากเธอก็ควรจะจากฉันไป ส่วนตัวฉันขอบใจ ฉันเป็นแค่ทางผ่าน วันที่ใจเธอเจ็บเธอก็ดึงฉันมา เพียงเพื่อลืมเวลาที่ปวดร้าว ทำเพื่อเธอเท่าไรก็คงไม่เหมือนคนเก่า เป็นแค่เพียงคนคันเวลา แล้วเมื่อวันหนึ่งเขาจะกลับเข้ามา ฉันก็รู้ว่าเธอรู้สึกฉันไร แม้ไม่ต้องบอกก็พอที่จะเข้าใจ ในแววตาที่เธอมันบอกอย่างนั้น มาแค่นี้ฉันก็รู้ว่าจะต้องลงเอยอย่างไรไม่ต้องรอให้จบเกมฉันก็พร้อมจะยอมตัดใจ หากลืมฉันใจไม่ลำบากเธอก็ควรจะจากฉันไป ส่วนตัวฉันขอบใจ ฉันเป็นแค่ทางผ่าน จะกลับไปหาคนเก่าไอ้เรานั้นไม่ใช่ต่อให้จะดีจะตายยังไงรักเธอดูแลไม่ได้ฉันโสดฉันไม่แคร์ฉันไม่แลคุณแพ้นั่นแหละก็คือตัวเราฉันไม่เอาเหมือนกับมึงกับปีเหงาไม่ต้องรักกันคืนทางอย่างนี้ก็แย่เสียอย่างนี้ไม่ดีนี่เบบี้ไอ้สิ่งที่เรามันเจ็บกันมันไม่มีค่าเบบี้มันเจ็บจนไม่มีแรงนั่นแหละจะเป็นราคาแพงหัวใจให้คนที่รักและกลับมาหักฉันได้ลง เอ้ย รู้ มาแค่นี้ฉันก็รู้ว่าจะต้องลงเอยอย่างไร ไม่ต้องรอให้จบเกมฉันก็พร้อมจะยอมตัดใจ หากลืมฉันได้ไม่ลำบากเธอก็ควรจะจากฉันไป ส่วนตัวฉันพอเข้าใจฉันมันแค่ทาง
ค่ะก็เสียงปรบมือให้กับข้าวมันเป็ดค่ะ
อันนี้จบจริงนะใช่ไหมฮะ
จบพิธีกรแบบว่าใจหายแวบเลยนะ
จบ โอเคเมื่อกี้เตรียมวิ่งกันไปนะ ตอนน้องเขา stop กันอะเดี๋ยวเชิญน้องๆด้านหน้าลูกมาโชว์
สวัสดีค่ะ
ความน่ารักด้านหน้าหน่อยครับลูกมา
สวัสดีค่ะ เชิญเลยค่ะ ชื่ออะไรมาจากไหนกันคะ เชิญแนะนำเลยค่ะ
แนะนำตัวเองแล้วก็เพื่อนๆเลยลูก
สวัสดีค่ะ พวกเราวงข้าวมันเป็ดมาจากสตรีเอ้ยมาจากโรงเรียนสตรีสมุทรปราการค่ะ
ว้าว
ว่าสมุทรปราการโรงเรียนเดียวกันหมดเลยไหมลูก
โรงเรียนเดียวกันหมดเลยค่ะ
แนะนำหน่อยคนไหนชื่ออะไรเล่นตำแหน่งอะไรกันบ้างคะ
ค่ะก็ มือคีย์บอร์ดนะคะ ชื่อซีนค่ะ หนูนักร้องนะคะ มากมายค่ะ มือกลองโฟกค่ะ มือกีตาร์ก้าวค่ะ แล้วก็ น้องเล็กสุด มือเบสน้องโอโซนค่ะ
โอ้โห น่ารักหน้าตาจิ้มลิ้มกันทั้งนั้นเลย
คำว่ามากมายนี่คือชื่อใช่ไหมลูก
ใช่
ไม่ใช่การขยายอะไรที่มันเยอะๆใช่ไหม
ใช่ค่ะ
คุณ
มากมาย <laughs> อยากจะรู้ชื่อของที่มาของชื่อวง
คนชื่อมากมายชื่อน่ารักมากเลย
เพราะอะไรลูก
ค่ะ ก็ตอนแรกเราก็ไม่ได้ชื่อข้าวมันเป็ดค่ะ
ค่ะ
แต่ มีอาจารย์พาไปทานข้าวมันเป็ดค่ะ
อาจารย์พาไปทานข้าวมันเป็ดแล้วมันยังไงคะลูก
ใช่ค่ะ อร่อยมากค่ะ
หนูก็เลยเอาอันนี้เลย
เลย ได้แรงบันดาลใจมาจากชื่อนี้เลยค่ะ
จบเลยเดี๋ยวบอกชื่อร้านพี่ด้วยนะ
<laughs>
<laughs> เดี๋ยวเรียนเชิญท่านคณะกรรมการให้คำแนะนำค่ะ
สวัสดีครับ อันนี้วงสุดท้ายแล้วใช่ไหมเอ่ย โอเคครับ ผมชอบนะ ยิ่งเล่นยิ่งดีขึ้นเรื่อยๆ จากเพลงหนึ่งเพลงสองเพลงสามเพลงที่สามแน่นมาก แล้วมือกีตาร์ก็แรกๆ sound ก็จะ off หน่อยเนาะ แต่หลังๆพอเข้ากันได้แล้วนี่ แน่นทีเดียวชอบครับ อร่อยกลมกลืนระหว่างมือเบสกับมือกลองผมชอบครับ เขา ทำงานด้วยกันดีมากครับ เป็นภาค rhythm ที่แข็งแรงมากครับ ชอบ คือ เหมือนกับเขาแต่งงานกันอยู่ข้างหลังที่ผมรู้สึกได้นะ ผมให้ความสำคัญกับภาค rhythm section มากเลย ถ้าสองคนนี้ไปไม่ได้นักร้องอย่าหวังเลยนะครับ ว่าจะร้องได้ คือสำคัญมากครับ เรื่องภาคดนตรีนี่คือผมไม่ค่อยติเท่าไหร่เลยมี มือกีตาร์นิดนึงนะครับ sound ยังอาจจะไม่ค่อยลงตัว มือคีย์บอร์ดอาจจะเงียบไปหน่อยนะครับ แต่ก็ไม่เป็นไรลองอยู่หลังๆ แน่น ๆ ชอบครับ รวมๆแล้วพยายามต่อไปนะครับ มือเบสเก่งมากครับ ขอบคุณครับ
โอ้โห กองเชียร์
ครับ ฟัง พี่อีกท่านหนึ่ง
เชิญเลยค่ะ
อ๋อ สวัสดีค่ะ สวัสดีข้าวมันเป็ดนะคะ สำหรับครูแพมเนี่ยครูแพมรู้สึกว่าเปิดวง intro มาตอนแรกเนี่ยน่าสนใจนะ คือแบบชวนติดตามเลยว่าเฮ้ยจะเกิดอะไรขึ้นในตอนต่อไปอารมณ์ประมาณนั้นนะคะ แล้วคราวนี้เนี่ยพอเข้ามาสู่อีกเพลงหนึ่งเนี่ย ส่วนตัวครูแพมความรู้สึกว่าพอเปลี่ยนมาเป็นอีกสไตล์หนึ่งมันอาจจะดึงอารมณ์แล้วก็เปลี่ยน mood and tone ไปหน่อยนะคะ อันนี้ส่วนตัวเนาะ ก็เลยรู้สึกว่าเราอาจจะดูเรื่องของการเลือกเพลงในเรื่องของความเป็น continue อะ continuous ความต่อเนื่องที่มันมีอาจจะมี story ที่ร้อยเรียงกันเป็นเรื่องเดียว เพื่อให้มันอาจจะมี message ในสิ่งที่เราจะเล่าใน 3 เพลงเนี่ยได้มากขึ้นก็ได้เนี่ยในครั้งหน้าลองอาจจะไปลองดูอีกทีก็ได้นะ แต่หรือทั้งนั้นทั้งนี้อาจจะเป็นการดีไซน์ของพวกเราก็ได้ให้เฮ้ยมันมีความเป็น mood and tone ที่ต่อแบบแตกต่างกันไปเลย ให้เห็นว่าเฮ้ยเรามีหลาย skill ก็ไม่ก็เป็นไปได้นะคะ ก็น่าสนใจ คราวนี้เนี่ยนักร้องครูทำรู้สึกว่ามีเสียงที่มีความเป็น emotion ลองคุยกับพี่ปีเตอร์เมื่อสักครู่นี้ว่าแบบเฮ้ยมันดูแบบฟังแล้วเราเชื่อในสิ่งที่เขาจะสื่อสารเหมือนแบบตัวเองมีประสบการณ์ตรง <laughs> แล้วแบบเอามาเล่าให้ฟังว่าเฮ้ยชีวิตฉันเคยเผชิญแบบนี้จริงๆอารมณ์ประมาณนั้นนะคะ ถือว่าสื่อสารได้ดีเลย มี message ในการสื่อสาร ถ่ายทอดได้มีพลังเสียงที่ดี คือคุมวงได้นะคะ คุมวงได้ แล้วก็แบบรู้สึกว่าเราไม่ต้องพยายามที่จะลุ้นว่าเฮ้ยเขาจะเหนื่อยไหมเขาจะไหวไหมเขาไหวจริงๆเขาทำได้จริงนะคะ อันเนี้ยชื่นชมนักร้องเก่งนะคะอ่ะปรบมือให้กับนักร้องเราหน่อยนะคะ วงสุดท้ายด้วยรอมาตั้งนานเสียงไม่ตกเลยนะ วงที่ 8 นะคะ แล้วก็รวมๆทางด้านดนตรีเมื่อสักครู่นี้นะคะ พี่พัดก็ได้ให้คอมเมนต์ชัดเจนไปแล้วเนาะได้ประโยชน์ได้นำไปปรับใช้ต่อไปนะคะ สรุปแล้วผมรู้สึกว่าวงนี้เนี่ยที่ชัดเจนคือเหมือนเขาคัดหน้าตา นะคะ วงนี้ดูแบบหน้าตาดีคัดมามีความแบบหล่อสวยน่ารักนะคะ แบบกลมกล่อมสมกับเป็นข้าวมันเป็ดที่แบบอร่อยเด็ด เผ็ดทั้งวงขอเสียงปรบมือให้หน่อยค่ะ ดีดีค่ะ
ขอขอบคุณทางท่านคณะกรรมการนะครับทั้ง 3 ท่านเลยนะฮะสำหรับการคอมเมนต์น้องๆในค่ำคืนนี้ก่อนที่จะมีการให้คะแนนและรวบรวมคะแนนกัน
ค่ะ ค่ะ น้องๆมีอะไรจะบอกกับท่านผู้ชมกับท่านคณะกรรมการไหมคะ
ค่ะก็ฝาก IG วงด้วยนะคะ khawmanpeg_bang ค่ะ
ข้าวมันเป็ดนะ
ก็
ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
โอเค
ตอนแรกหนุ่มๆก็จะกด follow อยู่แล้วพิมพ์ไปสักพักเดินหนีนะ <laughs> ยาวมาก
<laughs> มันยาวจัด <laughs>
โอเคขอบคุณน้องๆอีกครั้งหนึ่งครับ ขอให้โชคดีครับลูก เดี๋ยวลงฝั่งนี้นะ
ค่ะ
ค่
ฝั่งไหนลงฝั่งไหน
เดี๋ยวลงซ้าย
ะ
ฝั่งนี้นะ
มือนะคะ